รับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ มาหาหน่อไม้กันค่ะพี่น้อง หาหน่อไม้ฝากอาจารย์นะคะ ที่กรุงเทพฯ สองหน่อ ไปต่อค่ะ ป๊าด บักเขียบหล่น บักเขียบหล่นพี่น้อง เขียบสุกแล้ว เอาบ่ทันพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็สุกแล้ว ปลูกไว้มันก็ได้กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องซื้อต้องหา พู้นอยู่ข้างพู้นอีกหลาย ก็คนกินเด้ เอาให้นกให้หนูให้อัน เลี้ยง นี่ล่ะค่ะ สุกแล้ว ธรรมชาติล้วนๆ บ่มีหยูกมียาหยัง บ่ได้ฉีดยาหยัง โอ้ย นี่สุกแล้ว โอ้ นี่ค่ะ ปีนี้รู้สึกแมลงวันทองมันบ่หลาย บ่ได้ห่อเลยเนี่ยค่ะ ทุกปีนี่จะมา โอ้ย นี่ข้างเทิงนี่ค่ะ นี่ หมาก เบิ่งหมากนี่ หมากบักใหญ่ พวก หมากบักใหญ่ อึบ อึบ สุกแล้วลูกเบ้อเริ่มเลย มีอีกบ่ เฮายังอีต้องไปเบิ่ง นี่ หมากนี่ หมากนี่ นี่ค่ะ สุกอีกแล้ว <laughs> เอ้ย บักเขียบค่ะพี่น้อง บักเขียบ สดๆ จากสวน อ๋อ จะหาควยบ่ควยพุ้น อยู่ข้างเทิงอีก เอาบ่ได้ดอก มันต้องมีบันไดปีน สิมาหาหน่อไม้ค่ะ ได้บักเขียบ หาหน่อไม้ได้บักเขียบ ปลูกถิ่มๆ ไว้ค่ะ พุ้น ใหญ่เบิดแล้วหน่อไม้ บ่ได้กินดอก อันนี้ใหญ่เบิดแล้ว มันมีหน่อใหม่บ่บัดนี้ เฮาสิเบิ่งหน่อมันเด้ โอ้ บ่มีพี่น้อง บ่มี มาหาหน่อไม้ หาหน่อไม้แต่ได้บักเขียบ โอ๊ย ยุงกัดหน้าผากบ่เนาะ เบิ่งดู มียุงกัดหน้าผากบ่ โอ๊ย <laughs> โอ๊ย สะดุด ไปเบิ่งบักเขียบต้นนี้กัน อุ้ย มะเขียบ มะเขียบ สุกไป สุกไป ก็เก็บไป ตาตีไป เรียบร้อย ว้า โดนเจาะเรียบร้อยค่ะ เอาไว้ให้ไก่กิน อันนี้ก็พอเก็บแล้ว สุกแล้ว นี่หน่วยบักใหญ่ ตุ๊บ ตุ๊บ ป๊าด งามจังลูกนี่ หน่วยบักใหญ่ ป๊าด นี่หน่วย นี่หน่วย นี่พี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลย หน่วยบักใหญ่เลย นี่ หน่วยบักใหญ่เลย หาหน่อไม้ได้บักเขียบเสย อันนี้แกะเบิ่งก่อน ยามเบิ่งก่อนพี่น้อง มื้อนั้นมาห่อไว้ ยุงเด้บัดนี้ โอ้ย ยุงวีวีเลย มีป่าก็มียุงเนาะ พู้น ฝั่งนู้นเน่าแล้ว บ่ได้ย่างมาเบิ่ง เรียบร้อย ได้แล้วค่ะพี่น้อง เขียบ ฮ้อนๆ ได้บักใหญ่เลย ส่ำหน้าข้อยเลย มาหาหน่อไม้ได้สองหน่อ